สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันว่าสอบตกนั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังกันได้เลย หมายความว่า ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเวลาที่กดดันในการทำงาน หรือในชีวิตประจำวัน แต่ภายนอกนั้น คุณอาจจะแสดงความเข้มแข็งให้คนอื่นเห็น และคุณเองนั้นก็ยังไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงและท้าทาย ดังนั้นคุณจึงยอมแพ้ และเลือกที่จะเดินหนีไป ฝันว่าสอบตกนี้แสดงให้เห็นถึงความกลัวที่อยู่ในใจของคุณ แต่ถ้าคุณฝันว่าคุณสอบผ่าน นั่นหมายถึงว่าความมั่นใจและความพร้อม ส่วนในเรื่องของความรักคนโสด คนโสดเจอคนใหม่ๆ เข้ามา และเป็นคนที่คุณถูกใจและคุณชอบเขา แล้วเขาก็รู้แล้วว่าคุณชอบเขา ส่วนในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้ว ความรักไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา แต่คุณก็ยังรักกันดีอยู่ ให้มันคอยเติมความหวานให้กัน หรือไม่ก็ออกไปปิกนิกออกไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศกัน เผื่อความรักจะกลับมาหวานเหมือนเก่า ทางด้านการงานการเงิน ด้านการงานคุณเครียดสะสมมา แต่คุณก็ยังแก้ไขสถานการณ์นั้นไม่ได้ การเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ให้เราระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะปัญหาจะตามมาทีหลัง อาจจะเป็นการที่เงินขาดมือ หันหน้าไปพึ่งใครไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคล ฝันว่าสอบตก 19 59 09 582 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย